รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จังหวัดปทุมธานีจัดพิธีปลงผมนาค โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อเวลา สิบสี่จุดศูนย์ น.ที่ศาลาปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติวัดซอยสามัคคี ธรรมสุขใจ นายภาสกรบุญรักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ได้มอบหมายให้นายพงศธร กาญจนกิตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในพิธีปลงผมนาคโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาส มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้รับความเมตตาจาก พระครูพิสาร ธรรมานุวัตร เจ้าวาดวัดซอยสามัคคีธรรมสุขใจเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ประกอบพิธีปลงผมนาคสามเณร จำนวน เจ็ดสิบสาม นาค และนางกันตรัตน์เริ่มสูงเนินปลัดจังหวัดปทุมธานี นางสาววัชรินทร์มิ่งขวัญลุ่งเรือง หัวหน้าสำนักงานจังหวัดปทุมธานี นายบุญเชิดกิติวรางกูล ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดปทุมธานี หัวหน้าส่วนราชการผู้ที่เกี่ยวข้อง พ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองเข้าร่วมพิธีกันอย่างมากมาย ทั้งนี้จังหวัดปทุมธานีกำหนดดำเนินโครงการ บรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทย เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รวมถึงได้เปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนทั่วประเทศ ได้แสดงความจงรักภักดีความกตัญญูกตเวที และสำนึกถึงพระกรุณาธิคุณ และได้รับความ เข้าใจในเรื่องหลักธรรม ทางพระพุทธศาสนา ทางภาคทฤษฎีและปฏิบัติ ระหว่างวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดซอยสามัคคี ธรรมสุขใจ ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี โดยกำหนดพิธีบรรพชาสามเณร ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ศูนย์เก้าจุดสามศูนย์ น.เป็นต้นไป สารัตน์แก้วตา ภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี